สวัสดีครับ มาจอยครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียก
เอาวันนี้มาจอยมีหุ้นอะไรมาคุยให้พี่ฟังครับ
มี DocuSign กับ Netflix ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตัวแรกนะคะ ตัว DocuSign DocuSign เนี่ย ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับเป็นการเซ็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
ครับ
ทำทั้งใน ยู เอส แล้วก็ International เลยนะคะ มีโมดูลที่ชื่อว่า ซี แอล เอ็ม เป็น Contract Lifecycle Management นะคะ เป็นระบบ Workflow อัตโนมัติเกี่ยวกับกระบวนการทำทำสัญญา วินิจฉัยด้วย เอ ไอ นะคะ โดยใช้หลักการทางกฎหมายนะคะ อันนี้เขาทำข้อมูลให้ Salesforce ด้วยนะคะ โดยให้ Salesforce น่ะให้ตัวแทนขายทำข้อตกลงอัตโนมัติกับลูกค้านะคะ เพียงไม่กี่คลิกเลยค่ะ ในในแพลตฟอร์มของ Salesforce นะคะ แล้วก็มีตัวที่เรียกว่า ซี แอล เอ็ม Plus นะคะ เป็นการขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ค่ะ อันนี้เป็นการเตรียมแบบฟอร์มนะคะทำให้ทำงานได้อย่างซับซ้อนนะคะ โดยกรอกแบบฟอร์มโดยการโต้ตอบกับคนใช้อัตโนมัตินะคะ เป็น step by step นะคะ แล้วก็มีการอนุมัติแบบที่ไม่ต้องใช้ลายเซ็นนะคะ แล้วเขาก็จะมีการจำแนกจดจำ ไอ ดี ผู้เซ็นนะคะ กับกับคนเซ็นนะคะ ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าที่ ไอ ดี ของคนที่ออกโดยรัฐบาลเช่นบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มีนำเสนอระบบคลาวด์นะคะ ให้กับธุรกิจจำเพาะเจาะจง เช่น Real Estate นะคะ แล้วก็ธุรกิจการจำนองนะคะ แล้วก็ทำ Fed อาร์ เอ เอ็ม พี นะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมควบคุมงานของรัฐบาลสหรัฐนะคะ เป็นเวอร์ชันที่ได้รับอนุมัติจากตัวแทนรัฐบาลสหรัฐนะคะ เป็นการปฏิบัติการทางลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตัว DocuSign นะคะ อันนี้ก็ลูกค้าตัวอย่างก่อนนะคะ ก็ Salesforce Microsoft Google Apple Oracle นะคะ แล้วก็ เอ เอ พี ค่ะ เป็นบริษัทที่มีการเติบโตอย่างเร่งตัวนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมีการระบาดของโควิดนะคะ รายได้นะคะ เพิ่มขึ้นเอ่อปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบ โต สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย โต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอด Subscribe นะคะ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ยอด Revenue นะคะ มียอด Subscribe ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นส่วนแบ่งรายได้เขาแล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับ service ต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ช่องทางค่ะ ช่องทางการขายเขานะคะ ก็จะเป็นจากเว็บเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Direct อีก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้นะคะ รายได้เขาก็ ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะคะ ประกาศประกาศไปนะคะ สี่สิบเจ็ด เซนต์นะคะ นักวิเคราะห์คาดไว้ สี่สิบ เซนต์นะคะ Revenue ก็ดีกว่าคาดคาดไว้ สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านเหรียญนะคะ
อันนี้วันที่ยี่วันที่สองกันยาที่ผ่านมานะงบ
ประกาศจริง ค่ะ คิว สอง นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ประกาศจริง ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญนะคะ
ครับ
เรตติ้งเขาก็ให้นะคะ Bank of America ให้ buy ที่ สามร้อยหกสิบ นะคะ Wolfe Research Outperform นะคะ ให้ราคา สามร้อยสี่สิบ นะคะ Needham ก็ให้ rating buy ที่ สามร้อยสี่สิบ นะคะ Wedbush นะคะ ให้ Outperform ที่ สามร้อยสี่สิบ เหมือนกันค่ะ อันนี้นักวิเคราะห์ Wall Street นะคะ สิบห้า คนนะคะ ก็ให้ buy สิบห้า คนเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ราคาสูงสุด สามร้อยแปดสิบเก้า Average สามร้อยสี่สิบจุดสองเก้า นะคะ ราคาต่ำสุดที่ สามร้อยสิบ ค่ะ ตัวราคาหุ้นนะคะ อันนี้มันก็จะเป็น sideway ข้างบนนะคะ มันเหมือนมันเลือกข้างว่าจะไปทางไหนอะค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ถ้าจะ trading ก็ trading ตามกรอบหรือไม่ก็ต้องรอทะลุอะค่ะ
ครับ
ไม่ขึ้นทะลุขึ้น
กรอบกรอบเท่าไหร่ครับนั่นน่ะ
กรอบราคานะคะ
สองร้อยแปดสิบ
สอง เจ็ดค่ะสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยสิบห้าค่ะ
อ่าโอเคถ้าทะลุสามร้อยสิบห้าได้ก็ follow buy เอานะ
ค่ะ แต่ถ้ามันลงมาก็รับมาตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ อีเอ็ม
สองร้อยสี่สิบห้านะเป็นแนวรับอีกอันหนึ่งนะ
เอ ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้ะ
และนี่เป็น Netflix นะคะ
อันนี้คือตัวที่สองนะ
Netflix ตัวที่สองค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาก็มีข่าวว่าดาว TikTok เนี่ยไปเซ็นสัญญาเล่นซีรีส์กับเขาอะค่ะ
อืม
ดาว TikTok คนนี้ชื่อแอดดิสันเลนะคะ มีคนตาม แปดสิบสี่ ล้านคนนะคะ
ครับ
คนนี้ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงคนนี้
อ๋อโอเคครับ
ก็แล้วก็มีเอ่ออะไรอันนี้เป็นงบเขานะคะ
ครับประกาศวันที่
งบก็ประกาศมาแล้วนะคะ วันที่
เออ
ยี่สิบ ตุลานะคะ
ครับ
ค่ะ นักวิเคราะห์คาดไว้ สามร้อยสิบแปด เหรียญนะคะ ประกาศจริงกำไร สองจุดเก้าเจ็ด เหรียญนะคะ
ครับ
แล้วก็ revenue ก็นักวิเคราะห์คาดไว้ สาม เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ ประกาศจริง
ครับ
เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ ล้านนะคะ
ครับ
นักวิเคราะห์เขาก็ให้ buy นะคะ target price หนึ่ง หนึ่งปีนะคะ หกร้อยยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ
ครับ
ให้ซื้อ ยี่สิบสอง คน โฮ เจ็ด คน เซล ศูนย์ คนค่ะ
ครับผม
เนี่ยแล้วราคาหุ้นนะคะ
โอกาส
ก็มีทะลุ
เบ็ดสูงสุดมานะในรอบหกเดือนนะ
ค่ะ
สิบสองเดือนมา
ค่ะ อันนี้ก็ให้เส้นสิบวันไว้อะค่ะ
ครับที่ราคาห้าร้อยแปดสิบเนาะ
เพิ่มเส้นมา ห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ
จ้ะ
ก็ขายถ้าเกิดตีไฟโบ ถ้าตี Fibo มันก็ที่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนี่มันประมาณหกร้อยหกสิบสี่อะค่ะ
โอเคโอเคคือสรุปซื้อที่ห้าร้อยแปดสิบไปขายหกร้อยหกสิบจะติดต่อสนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศติดต่อผ่านมาจอยได้ยังไงครับ
ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับมาจอยครับสวัสดีครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ